สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ คอนบ่ายอีกเช่นเดิมนะครับ ผมออกมาบ่ายสองตอนนี้บ่ายสองสี่สิบห้าเกือบบ่ายสามแล้วครับผม ออกมาหาเซียนใหญ่นะครับ เพราะว่าหลายท่านนั้นก็ ถามหาแล้วครับว่าไปไหนมาไหนบ้างนะครับ อ่าบางคนก็ว่าสงไม่ใช่ผิดกันแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับ ผมห้ามความคิดกันไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วไม่มีเวลาแล้วก็พ่อบัตรก็ ติดงานนะครับ ผมเมื่อกี้นี่งานญาติเสียสองสองคนเลยนะครับ อ่า นี่นะครับมาแล้วนะครับ ออกมากับเซียนเกมครับพี่น้องครับนะ เนี่ยเซียนเกมนะครับ ก็เอานกมา คนละตัวกับเซียนเกมเพิ่งผมตามมากับเซียนเกมมาพ่อบัตรมาตั้งแต่ประมาณน่าจะช่วงเช้าหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยนะครับ น่าจะอยู่ แถวแถวนู้นนะครับ เห็นเปอยู่เมื่อกี้นี่ นะครับ เป็นเปิดอาสมใหม่นะครับใบหวยใบเลข <laughs> ครับ พ่อบัตร
โอ้
โอ้ครับนู่นครับคุณครับ เซียนใหญ่เรามาแล้วมาแล้วโอ้หล่อเลยครับ ตัดผมใหม่ เอ้า ไหนว่าบวชแล้ว
เพราะว่าจะบวชแล้วแหละ
<laughs> โอ้ โอ้กินมังสวิรัตินะครับ ผมกินนมนะครับ
อ่ากินนมแล้วครับ
<laughs>
แก่แล้วกินนม
โอ้ เออ เอาเป็นไงพ่อพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหหายหน้าหายตา
โอ้ยก็ไปเรื่อยๆบางทีทำงานบ้างบางทีก็
นะ
ไหลไปต่อนก
เห็นว่ามีมีงานศพเลยเมื่อกี้นี่
เอองานศพอ่อน
เออโอ้ครับก็
ดอง
อ่าก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผมเอา
ครับครับ
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็หายหน้าหายตาเลยทีมงานเรา
อืม กินวันนี้แล้วพักกินนมแล้ว
อ่ากินข้าวเที่ยงยังนี่
ยังเลยก็จะเข้าบ้านไปกินเราไม่กินเรากินนมก็เสร็จแล้วอิ่มแล้วอืมอิ่มแล้ว
เอา เออกินนมก็อิ่มหรอก อ้วนแล้วแค่นี้ก็อ้วนแล้วเดี๋ยวมันจะอ้วนอายคน
ว่าแล้วเอาแล้วพอแล้วพอแล้วอืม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 
นะครับ มากับเสียงเกมเป็นไง เห็นว่าเข้ากันหรือเมื่อกี้นี่
เข้าอยู่เดี๋ยวอยู่คนละต้น
แต่ โอ้เข้าคนละต้น
โอ้
ยังไม่เข้าร่วมต้นอยู่ใกล้กันเนาะ
ยัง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 
เสียงอะไรล่ะเข้าพระบัตร
เสียงกลาง
เสียงกลาง
อืม
อืม เสียงพ่อไหมกลางพ่อไหมโอ้ครับหิวหิวหิว
อืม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 
นะครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาใหม่เดี๋ยวค่อยจะเข้าไปซื้อมาใหม่หรอกเนาะใส่นกก่อน
กินนมเด็กกินนมหลานก่อน โรงเรียน
<laughs> ครับผม ก็บริเวณนี้ก็ยังไม่เคยมาผมยังไม่เคยมานะครับเคยมาแต่ฝั่งนู้นว่าผ่านเนาะฝั่งนี้ยังไม่เคยมาใส่สักที
เคยเคยเคยเออ
นะครับ ผมเอ้ายังไงเดี๋ยว
นกมันเยอะเมื่อก่อนมันช่วงนั้นเยอะแถวเนี้ยแต่ว่าช่วงนี้ที่ไหนก็เหมือนกันแหละ
ไม่ เหมือนกันหมดอ่านู่นแหละ
อืม แล้วแต่
น่าจะควันเย็นเหมือนเดิมเนาะวัดเนาะ
เดี๋ยวข้าวเออตอนเย็นต้องรอตอนเย็น
ครับผม เอาเซียนเกมไปใส่ตรงไหนแล้วล่ะเซียนเกมเห็นเดินดุมๆไป
เตรียมเนี่ยใส่ตัวนี้
เอาใส่ใกล้ๆนี่เหรอ
ใส่ตัวนี้แหละมันก็มาแล้ว
เอาโอเคครับผมขออนุญาตไปพลางพเนียดก่อนนะครับ ผมยังไม่พลางพเนียดเลยนะครับใส่นกเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับ แต่พอดีมาเจอเจ้าของนาแถวนี้เขาบอกว่านะครับยังไงนะเซียนเกมครับเอาเซียนเกมผมสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับผม
เจอกันแล้ววันนี้เราวันที่สอง
วันที่สองครับ
อ่ามาใส่ผิดที่แล้วเราวันนี้
มาเจอนาเซียนนก
มาเจอนาเซียนนกเป็นไงนะเขาว่าไงนะ
มากักตัว
ฮะ
มากักตัว
มานอนกักตัวอยู่อยู่ที่นา
เอานกมาด้วย
เอานกทองกี่วันนะแกบอก
สิบวัน
เนี่ยครับเจ้าของนาตรงนี้นะครับแกบอกว่าเขามานอนอยู่ตรงนี้ประมาณสิบวันใส่นกไว้สิบวันเลยค้างคืน
สิบ ไม่เอาลงเปลี่ยนต้น
ไม่เอาลงเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าต้นที่ผมใส่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น
สงสัยต้นนี้ครับ ต้นแรก
ครับผมนี่ครับผมใส่ต้นกระถินนรงค์นี่นะครับเนี่ยนะครับนี่ครับนาแกก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ริมนี้อยู่คนละริมนั่นเองนะครับมาอยู่กักตัวอยู่เป็นสิบวันนะครับผมโอ้โหทีมงานเซียนที
ทีมงานเซียนเทครับ สายภู
เออทีมงานเซียนทีนะครับมาก็นกป่าฝั่งนี้ไม่มีเลยนะครับเจ้าของนาบอกว่าโอ้เหนียวขนาดนี้มันจะได้หรือเขาเขามันเขามาปักหลักปักฐานต่อขนาดนี้นะ
พ่อบัตร
อ่าพ่อบัตรก็มานะป้าอยู่ทำไมพ่อบัตรถึงลงไปทางนู้นนะครับแปลกๆเนาะ
พ่อบัตร พ่อบัตรก็มา ครับ
<laughs> เพราะแกรู้อยู่แล้วว่า
ขยี้
เออ
ขยี้เยอะแล้วแถวนี้
ครับแกใส่หมดแล้วนะครับนะเจ้าหลบสามเมื่อกี้ก็ขันแล้วก็เรียกแล้วก็หยุดไปแล้วเนาะเซียนเมื่อกี้มันไม่มีนกครับตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับผมเอายังไงเดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับเซียนเกมก็มาเจอเซียนนกเก่านะครับนี่คุณพ่อครับผมพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
โอ้เป็นไงพ่อแถวนี้
นกหลายอยู่แล้ว
ฮะ ฮะนกนกเยอะอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้
<laughs>
ไงพ่อมีสูตรดูนกไหมพ่อมีสูตรดูนกไหมสูตรพ่อฮะ
โอ้ยบ่มีแล้วสูตรพอเนาะอืม
เออ
แต่ว่ามักเสียงก่อนแล้ว
คุณพ่อเคยมีนกหมานอยู่นี่ได้ได้ยินเสียงคุยกับเซียนเกมอยู่เมื่อกี้นี่เป็นไงพ่อนกหมาน
ครับ โอ้มันตัว
ตัวนั้นใช่ไหม
ครับ
มันเสียงอะไรพ่อเสียงอะไรนก
กลางหาใหญ่
กลางไปหาใหญ่
ครับ
โอ้อันนี้หยุดแล้วเหรอครับนี่พ่อหยุดหยุดเล่นแล้วเหรอ
หยุดเออหยุดเล่นแล้ว
อืมเห็นว่าลูกชายก็เล่นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ได้
ลูกชายเล่นเก่งแล้ว
ได้เมียได้อะไรแล้วก็ให้หยุดเล่นแล้วตอนนี้
ครับ
เกรงเกรงใจไอเกรงใจดองเนาะ
ครับ
<laughs> เซียนเกมไม่สนใจแล้วครับเซียนเกมเอาไปขันเออเอาไปขังไว้หน้าห้องยายเลยครับหน้าห้อง
เออแล้ว
ไม่โทรพูดเลย
แม่เฒ่าก็มักน้ำเนาะกันแม่เฒ่าว่าว่าบ่หลังเขาก็อยากอายเพิ่นเด้มันบ่ว่า
อ่า อ่า <laughs> เซียนเกมเอาตัวแรกไปขังไว้แขวนไว้หน้าประตูห้อง
อันนี้แม่เฒ่า
สามโตพูดแล้ว
เอ่อเลยนะครับบังคับเลยเนาะให้ยังไงต้องชอบด้วยนะครับ
เออ
เออสุดท้ายก็ชอบนกตัวนั้นมันเสียงไงพ่อที่มันมันมัน
กลางใหญ่กลางหาใหญ่พุ่นแล้วว่าใหญ่
อืมพ่อได้ตรงไหนตัวนั้น
ได้อยู่ที่ป่าเนี่ยรอเถียงเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ป่านี้เป็นต่อใช่ไหมพ่อตรงตัวนี้
ครับ ได้เอ้ยได้สองตัวกับบักไส้ปีนึงได้เป็นต่อเบิดตัว
อืม
อืม
ผู้ละตัว
อืมได้คนละตัว
ครับ
นะครับแต่ของพ่อนี่เสียงกลางไปหาใหญ่
ครับ
ออกยังไงความหมายของมันพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ย <laughs> เอาได้ได้เนาะ
ฮะ มันได้บ่อยไหมได้บ่อยไหม
โอ้เพิ่นได้ได้หลาย
ครับ
ขายไปนี่ พอใหญ่ได้ลาผู้เดียว
อืมจ้า
ไปกี่เออ
อ่า
ขายมันไป ช่วงนั้นกับขาดเขินลูกเรียนแน่เนาะโรงเรียนเนาะสิเมื่อก็ขายแหละ
อืม
อืม
พระเจ้า
มันสูงสุดได้วันหนึ่งกี่ตัวพ่อสูงสุดเลย
ห่วย มื้อนั้นกันว่าเว้าที่ว่าคุยว่า
ครับ
ได้สี่ตัว
อืมวันเดียวนะ
นี่ใส่อยู่โคกิ้งอ่ะนะ
โอ้เนี่ย
เนี่ย
เออนั่นใส่ใส่ไว้ใส่ไว้แล้วก็เลยเข้าบ้านบ่
ครับ
อืม
เข้าบ้านไปไปหับย้ายออกมาแล้วก็ มากินข้าวแล้วก็เมาเมานกลง
ครับ
บ้านของวัวไปลาม
ครับ
มันติดเลยบ่ออกกันนะเอาปวดเอาแต่นกแล้วก็
ใส่ต่อ
ใส่ไว้ตัวเลยว่าว่ามันแดดร้อนไปเอาเอานกลงกันเด้อ
ครับ
ติดอีกติ
ติดอีกแล้ว
อืมต้นเดียว
สรุปแล้วต้นเดียวนี่ต้นเนี่ยใช่ไหมพ่อที่เลี้ยวที่มองเห็นอยู่เนี่ย
เออเออเนี่ยกูกิ๊กดิ
อ
อืมื
ม
บาดไปนั่งเลี้ยงวัวอยู่บันไลกันอยู่กนี่ฝากความมันไปมองตะกี้เขาเจ้าพวกนั้นเนาะ
ครับพ่อเขาย้ายที่นี้ใช่ไหม
ครับเลยย้ายไปไปใส่กินข้าวสวยนั่นแล้วไปนั่งเลี้ยงวัวอยู่
ครับ
ไล่กันไปใส่มากก็ได้อีกเนาะ
อืมกี่กุกพ่อนกกี่กุก
กุกเดียว
นกหนึ่งกุกเฉียงกลางไปหาใหญ่
ครับนี่มีตัวเดียวเท่านั้นละเลี้ยงมัน
อืม
เลี้ยงมาได้หลาย
เอา
ครับ
แล้วตัวลูกเพาะที่ซื้อมาเพหน่อย เคยเอาอยู่ไหมเนาะ
บัวบัวบัวเดียว
เขาว่าเอามาใส่ตัวนั้น
มันจะนกซื้อ
ครับโอ้ก็คือตัวนี้พูดง่ายว่าหมาน
อืม
อืมโอ้หมานอืม
นะครับใส่ อย่างน้อยก็ออกเนี่ยคือต้องมีแต้มใช่ไหมพ่อ
แต้มไปใส่ไว้หน้าไปแกงมูนั่น บอกเสี้ยนเอื้องไปเอาตึกเสี้ยนเอื้องมามันไปต่อเนาะ
อืม เออ
มึงไปมันพูดแล้วลุงใส่ไว้
ติดไหมวันนั้นพ่อ
สาหน้าไปแกงได้ว่าท่าน
ติดไหมวันนั้นติด
ติด
ติดอีก
เยอะติดเนาะ
โอ้โห
ปาดแก้ไปต่อก็ได้อีกเบีย
ครับก็คือหมานอยู่เรื่อยๆนกตัวนั้นนะ
หมานกตัวนี้ว่าคันแม่นตามรักตัวนี้บักสามพัน ราคามันรู้ไป
อืม อ๋อหมายถึงราคานก
ครับราคานก
ราคาค่านกน่าจะอยู่ประมาณสามเท่า
เออ
อื
คันแม่นเขาขายเดี๋ยวนี้ว่าคัน
ม ครับผม
ครับ
แม่นสมมติ
ครับผม
แต่กี้แต่กี้เนาะแต่กี้
คนเล่น อืมตะกี้มันก็นกหลาย
อ่า ครับ
นกหลาย
ตัวท่านใดท่านหนึ่งก็ได้นะ
ครับได้ยินข่าวว่าเขามานอนต่อตรงนี้เหรือพ่อ
เออนี่แล้ว <laughs> สามสี่โอ้ยมันหกเจ็ดเกือนหมดเลยเจ็ดหกเจ็ดมือหมดแล้วเนาะ
ที่ผมใส่นี่
เออ
โอ้โห เขามานอนอยู่เจ็ดวัน
<laughs> เออ
นึกว่าเข้าค่าย
เบิดโควิดหมดแล้วไม่ได้เข้าบ้านเนาะ
ได้ไหมล่ะพ่อได้เฉลยไหมล่ะ
ได้บ่ ไม่ต้องกายกันถามกัน
อืม ครับ
จะว่ากินนี่กินเขาไปแล้วว่าซั่นกินแล้ว
อืม
อันบ่ได้กินไปกินว่าซั่นดอก
อืมครับพี่น้องครับ
อืม
นี่แหละครับ คุณพ่อบอกว่าเขามานอนใส่ตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้เลยยังไงล่ะเซียนเราวันนี้ น่าจะ
ได้ฟังแต่เสียงนกต่อ
ได้ฟังแต่เสียงนกต่อแล้ววันนี้ครับผม จบเลย
เพิ่นขี่มาวะกระบะบ่
โอ้เพิ่นเอามามาจอดด้วย
อืม
โอ้ยเบิดยังแต่กระบะบ่ต่ำกว่าสองโต
อืม เออสองตัวละตุ้มเพิ่นก็ห้อย
ไปดู
เอ
โอ้
อยู่เตียง
ยเรียบร้อยเลย
อ จบข่าวเลยครับพี่น้อง
เออ อืม
นะครับนกไม่มีขันเลยนะสงสัยมันชินแล้วมั้งนี่ ที่แน่ๆล่ะผมใส่ก็น่าจะใส่นะพ่อนะนั่นนะ
อืมโอ้ก็รอต้นเก่าเพิ่นได้บุแล้ว
แกน่าจะ <laughs> เออเจ้าหลบสามเนี่ยผมเอาเจ้าหลบสามมาครับวันนี้
มื้อนี้ตัวหนึ่ง มื้อนี้ตัวหนึ่งมื้ออื่นอีกตัวหนึ่งหลงค้อนเก่าแล้วใส่
ครับ
อืม
ครับน่าจะ
อ้วนไปใส่หัวโกจิกใส่น้ำมูนี่เนาะแกใส่เนาะใส่ยางแล้วหัวมีเบียกของบ่ล่ะ
อืม
เอ้ยบ่ได้เห็นหยัง
เจ็ดวันนะคิดดูนะครับนะพ่อเนาะ
เออ อืม ครับ
ต้นไม้ก็ไม่เยอะแถวนี้น่าจะขึ้นหมดแล้วต้นไหนสวยๆที่เราเล็งไว้
อืม แม่น
นะครับ
มดแดงก็จังบ่มีบาด
อืมครับ
ต้นเป็นแต่มีมด
พ่อบัตรอยู่ฝั่งนู้นนะครับเมื่อกี้ที่ถ่ายกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับพ่อบัตร
อืมโอ้ที่
เลยมาฝั่งนี้คิดว่าจะมีนกเลยแหละครับเอาไปเอามาสู้ฝั่งนู้นไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องเข้ามาปักหลักใส่ตรงนี้แล้วพ่อเนาะ
แม่น
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ วันหน้าก็ยังมีนะครับไม่ใช่วันเดียวหรอกครับพี่น้องครับ
แม่น จังว่ามันขึ้นจังมา
ครับ
ลูกปลาขึ้น
ตัดใจยากไหมพ่อหยุดเล่นนกนี่ตัดใจยากไหม
โอ้ยก็ว่าเจ้าของเฒ่าก็คิดนำอยู่อืม
อ๋อก็ยังมีแบบว่ายังคือยังคิดอยู่เนาะตอนนี้เนาะพ่อเนาะ
ก็ เออคิดอยู่
บ่แม่นก่อนนี่เซาเล่นนี่ลูกค้าพยาบัตรบ่
อ่า
แม่นบ่
เออตอนนั้นเออเที่ยวไปเอาน้ำตะวันนั่นล่ะ
ถ้าว่าไปเสี่ยวเนี่ย
<laughs> โอ้ซื้อนกพ่อบัตร
เออเพราะมันสองตัว
เป็นไงล่ะพ่อใช้ได้ไหมล่ะ
ว่าสองตัวอยู่ติ
แม่นสอง
ฮะ
เออ
ตัวเลยได้ยินข่าว
เออใช้ได้ไหมล่ะ
อืม กับบ่ปานใดวะ
<laughs> นกพ่อบัตรนะครับ
เออ
เอออ้าวนี่แหละครับผม
ใส่บ่เป็นใส่บ่เป็นคือเรา
ความสุขของเซียนนกเขาเราได้มาคุยกันถึงไม่ได้เล่นมาคุยกันก็สนุกอย่างว่าเนาะ
แม่น เนาะครับ
อ่าเลยลืมทำงานเลยครับผมปล่อยงานแล้วตอนนี้ไม่สนแล้วได้คุยกันกับเซียน
เออ
ปล่อย
นกด้วยกัน
ปล่อยควายกินข้าวโพด
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับความสุขอ้าวยังไงวันนี้ก็คิดว่าน่าจะ ไม่น่าจะใช่แล้วเนาะพ่อเนาะวันนี้เนาะก็ปักหลักปักฐานซะเหลือเกิน
แม่น เออโอ้ยเขามาอยู่จังว่าจังมือเนาะ
เออ
<laughs> โอเคครับโอเคครับครับผมพ่อเมื่อกี้นั่งคุยกันอีกนะครับ
อืม
ก็เลยพูดถึงอะไรนะเซียนเกมนก
นกหมาน
นกหมาน
อืม
เป็นไงนะคุณพ่อพ่ออันนี้คือคือคุณพ่อสังเกตเองใช่ไหม
เออสังเกตเจ้าของ
มันเป็นยังไงพ่อนกที่เป็น
ที่
ที่คิดว่าหมานนี่
ที่มันที่ที่ในสังเกตของควานเนาะก็ที่ว่าเวลานกปลาเขามันนี่
ครับ
อย่าให้ อย่าให้มันคู่หน่อย คู่หลายๆ
โอ้คูยาวๆคูเออไม่ใช่คูบ่อยๆ
อืมเออคู่ เออ
ครับ
คือ คู่แล้วตัวนี้นึงมันก็หยุดเด่นบ่ล่ะนกเขาบ่เหยียบ
ครับ ตัวที่จะไม่หมาเนี่ยก็คูแล้วมันจะหยุด
เออตัว
หยุดแล้วอะไรนะพ่อเมื่อกี้พ่อพูดมันจะมันจะดันเหรอ
เออมันจะซองมันจะซองตุ้มแล้วดันตุ้ม
โอ้
นี่แหละพ่อก็สังเกตอยู่
พวกนี้ไม่หมาน
บัว
เพราะมันไปปีนพะเนียดใส่นกป่า
นอกจากเขาสิเอ็นนกคู่มันบ่คู่ปุ๊บมันเต้นเซ่เลยจังสิหมานจังสิเหยียบ
โอ
คันน้กปลาตัวนี้นึงมันสิบ่เหยียบเด้มันสิอ้อยเด้
ครับ
เออเสียงน้อย
ไม่คือพูดง่ายๆว่าไม่เหยียบง่ายนกป่าบางตัวไม่เหยียบง่าย
แม่นเออ
จะทำให้นกต่อเราดิบางตัวก็คือเสียอาการคือปีนใส่เขาทีนี้
ตัว ตัวว่ามันนี่เสียงนี่ได้อ้อมๆบ่เลยมันอ้อย
อืม
เออมีน้อยมีใหญ่บ่เด้
นก
อ๋อนกคือนกต่อคือถ้าตัวมันตัวใดมันหมานี่คือมันจะค่อย
เออ มันมันนี่ เออมันอ้อยมึงบ่เหยียบมึงอยู่ไกลมันสิอ้อยเสียงน้อยเสียงโอ้ยน้อยนะ
เฮ็ด
ๆครับ
ค่อยลงจั่งซี้บ่
อืมอดบ่ได้เด้บัด
อืม
อืม ครับ
ที่ยังทั่วเขาสังเกตตัวของพ่อขายว่า
ครับอ๋อตัวที่หมานนี่
อืม
เออ
ที่มีเสียงน้อยเสียงอ้อย
ครับ ทั้งทั้งทั้งดังทั้งเบาใช่ไหมพ่อ
อืมแต่ว่าคันเคยเขาเราบ่มีออกกันบ่ได้ออกบ่ได้
เออ
คือไล่ลูกเดียว ลูกตัว
มันจะไม่หยุดนกหรือพ่อหรือมันเล่นตลอดใช่ไหม
บ่เออมันสิเล่นตลอด
อืมจนกว่าเขาจะเหยียบถึงจะหยุดเหรอ
ซุ่มมันสมมติว่า สมมติว่าตัวมันบ่หมานปานใดเนาะ
ครับ
เขาเข้าไปปุ๊บนี่สิคู่มันบ่
ครับ
คู่เราก็เงียบเด้บัดเขาบ่เหยียบ
ครับ
คู่ไปเจ้าของเมียก็หยุด
ครับ
หยุดก็ยาว อืมอันนี้
อืม
มีสิซ่องที่เขาล่ะบัด
อ๋อตอนที่เงียบก็คืออาจจะดิ้นเนี่ย
ดันดันเออดันดันตุ้มใส่เขาล่ะ
ครับ
สังเกตตัวนิดนึง
เล่น
เออ
เล่นนกมาหลายหลายปี เสียงใดหมานเอาไปต่อ
โอ้ยบ่ฟื้นพอมักกลางหายไงบุเหลียว
นกต่อหลายหลาย
อืม
เสียงน้อยบ่มักเด้
อืม
ครับ
อืมแต่ไงพุ่นละไป เอาเพื่อนมักเลยนี่
โอ้มัก
ครับ
มักโทนนกเสียงใหญ่ติ
อืม
ก็คือสังเกตง่ายๆว่านกที่หมานมันจะไม่ค่อยทิ้งนกใช่ไหม่พ่อ
แม นคือนกตาน้อยเห็นบ่บัก
บักไหม
ปั๊มเออบักไม้มึงเก่ามึง <laughs> นั่นเจ๋งบักนี่
เออ
มันเล่นแบบนี้พ่อสไตล์แบบนี้ไหมสไตล์ไม่ทิ้งนกไหม
เก่งสุดยอด
เออไว้มันไหลเลยเนาะเขาเขา
สุดยอดเลยนะครับ
อืมมันสิไหล
อืม
เหียกน้อยเหียกใหญ่ไหลอยู่หั่นน่ะแล้วก็คู่
ถ้าแม่นปัจจุบันก็ไอ้สอง
อืม
รับจ้างต่ออย่างเดียวครับนกตัวนั้น
เจ๋ง
ปัจจุ ถ้าแม่นตอนนี้คือรับจ้างต่อเลย
อืม
ก็ซื้อออกจากไอ้นี่เดียวพ่อเรามาซื้อ
อ่าครับมันจะไม่หยุด
อืมมาหยุด
บ่หยุดเลยครับ โอ้ ไม่หยุด
มันเห็นบินกับทางมันกู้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 อยู่หั่นล่ะเห็นนกป่าบิน บินกายมันน่ะ
เออ ครับ
สังเกตบ่ได้ละผ่านไปตอนนก คันมันไหลเขาไหลเขาไหลเขาแมน ไหลเขาแล้วเหียกไหลไหลไหลแล้วก็คู่ แมนมัน
ออกไม่ได้
หมาน หมานคักตัวนั้นหมาน
เออออกบ่ได้ได้
ส่ำกันกับบักสองอาจารย์เลย ออด ออด ออดสเต็ปเดียวเลยกับบักสองอาจารย์
เราจะเห็น
ลงมาใกล้ ลงมาใกล้ปึ๊บมันสิอ่อนเสียงมันลง มันสิบ่ดันดันดันครับ
อืม
แต่ถ้าโดดออกไปห่างห่างแหน่จักช่วงแขนจั่งซี้ มันสิดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
อื
มันสิค่อยค่อยดึงเอาดึงเอาครับ
ม ครับ
ห่วยได้อ้อมย้อนไปแล้วเนาะพากันไปเนาะ
อ้าว ครับ
อืม
โอเคครับก็คือได้สรุปจากประสบการณ์ของคุณพ่อเนาะ
เออ
อ่าก็คือนกที่หมานนี่ก็คือมันจะไม่ค่อยหยุด
<laughs> แม่น
ครับมันจะไม่ค่อยหยุดนะแล้วก็
จนลูกชายเล่นว่าไปฟังแล้วโอ้ยเศร้ารถมันจะเล่นนกตัว
อ่า ก็คือเราดูได้เลยดูเห็นอย่างนี้คือดูเลยว่านกตัวนี้น่าจะเอานกตัวนี้ไม่น่าจะเอาแล้วล่ะนะน่าจะ
แม่นเออ แม่นอืม คือเขาเข้าไปเนี่ยก็คู่คู่เราก็ซ่องนะ
เอาทิ้งพูดง่ายๆอ่า อื
ดันตุ้มไปจังซี่
ม ครับ
เขาหนีจังเหียกไปจังซี่มันก็บ่นั่นบ่ล่ะให้มันบ่ง
อ่าไม่ผ่านแบบนี้ไม่ผ่าน
บ่ผ่าน
ครับ จะต้องไม่ทิ้งนก
ป่าใหญ่ในคู่พุ่นน่ะ
ครับ เอาละพี่น้องครับ สุดยอดครับนี่คือประสบการณ์ตรงนะครับไม่มีเขียนในตำรานะครับผมอ่านี่คือประสบการณ์ของคุณพ่อนะครับ เออ
บาดนี้กันว่าปั๊บ ตัดสินกันจับเลยแล้วบัดครับ เข้าไปอัน บัลลังก์ก็ขึ้นแล้วแม่ลูกแล้วเห็นหนาวยิ้มใจแล้วมันจะได้พติดอยู่แล้วนะนะ ขึ้นแล้ว
อืม
ตำรวจเราก็เลยยืนได้ยืนข้างเขาแต่ล็อกมืออย่างเดียวกันมันถึงจับนะ
อืม
เออ
แก
อืม
ปั๊บตัดสิน ใจว่าสิบปีหกเดือนว่ากันว่า รถอีกรถไม่รถไปรถมารถไปรถมาว่ามีอย่างก็ดี สองปี อีหกอัน สองปีหกเดือนลองรอลงอาญาว่ากันว่า ถูกเปะไม่เสียค่าปรับเลยว่ายางว่าโกยโกย
จากสิบแม่นบ่
โอ้โหครับนี่เซียนใหญ่เราเล่าเรื่องอดีตนะครับ
เออจากสิบปีแล้ว มาบัดนี้มันมันสาประกันตัวนี้เพราะไอ้บุญเขาเขาไปคุกแล้วบัวโดนอยู่แล้ว
ได้ใส่ตวนบ่
บายบ่ได้ใส่ยังแล้ว
เออ
บัวจับว่าได้บ่มีอย่างแล้วกูยางธรรมดากูไม่ได้โดนกูจอกกูเกียเกียเลย
อ่า
ยางไปซื่อๆล่ะ
มาตรฐานเนาะ
ว้ายบอกกูห้ามคันถ้าจับกูเกียกูบ่ไปกูบ่มอบตัวกูว่าจะหลัง
เอ้ย
เออเซียน
มีการต่อรอง
เซียน
ต่อรองยาฆ่ากับคนแล้ว
ครับ เซียนใหญ่เราไม่ธรรมดานะพี่น้องครับอ่า
ต่อรองกับอ่าอาเนาะอืม
อดีต
อาก็เป็นตำรวจละ
อ่าเคยสงสั้ยว่า
โอ เด็กเส้นตัวนี้
เสียนเราเสียนเพราะว่าปณิธินิติเจ้าเจ้าเจ้าขังได้ตบเขาฟ้าเมืองใส่น่ะร่องมาว่าจะนะ
อ่า ตบเขานะครับผมพี่น้องครับสมัยก่อนวัยรุ่นกำลังเลือดร้อน
นี่เอาไปมากกันไว้
อืม
ไปรักษามูส้มมีในกวนมูถือตวนยางนางนางว่าพี่พี่เมียสูบป่ะ โอ้ยมันออกมาจากกวนหมูเด้กุญแจจะเปิดมันดึงเอากุญแจต้องอยากสูบไปก่อนเด้
บ่แม่นได้ฉายาอยู่ทางพุ่นอยู่ติเจ้า
โอ้ยธรรมดาจริงเนาะ
ฉายาอิหยัง
ว่าจะมีอะไรจำมันต้อง
<laughs>
เราบ่จะพูดอดีตวะ
เออ
เรียกกูยกพูดอดีต
โอ้โห
บานี้เข้าไปเนี่ยสูบปุ่นนั่งมาถามบักนี่มันนั่งเขาเข้าไปมันต้องบีบมันหวดมันมุกเท่าใจโอ้ยมันมันว่าถามว่า สูบยามันต้องเสียงในห้องน้ำหมดละ
อืม
เขาบอกเขา ลูกก็อยากสูบยาเนี่ยแต่ว่าเงินเด้อมันกับมาสูบกันละ
อืม
ว่าไว้ตำรวจเห็นนะ
ครับผม
แล้วคุ้มเขาเห็น
โอ้โหครับ
แต่ละตำรวจก็ถือจับกันแล้ววะโอ้ยก็ได้
ฮะ
ถือ
ครับนกพระบาทกำลังเรียกครับพี่น้องครับ อืม
โอ้ยมันเหลือเรื่องอะไรเนาะตีเด้อ เออเดี๋ยวเข้าเอื้อนเอา
โอ้ยเพิ่งเพิ่งนี่ก็มี
หืม
เป็น อะไรอยู่วะ
ง่ายหนีนกของห้องอาจารย์
เออเรื่องมึง
นี่นะตัวหนึ่ง
อืม
มันจะลงมากินน้ำเนาะเทียน ครับ
ขันอยู่ต้นม่วงบ่
โอ้ตอนนี้ค่ำมากแล้วนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วเทียนตอนนี้
ห้าแล้วนะครับ
เดี๋ยวมึงไป
ฮะ
น่าจะห้าโมงประมาณยี่สิบแล้ว
น่าจะห้าโมง ไงพ่อ
โอ้ห้าโมงยี่สิบสาม
ห้าโมงยี่สิบสามแล้วตอนนี้
มาหอดเลยไปรายงานตัวอยู่ขอนแก่นว่ามัน เดี๋ยวได้เจียวอ่ะ
อืมขันเพาะอยู่เว้ย
ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ
คุ้มประพฤติไปคุ้มประพฤติ
เอาพ่อเคยเข้าห้องขังมาเลย
เคย
ไม่ธรรมดานะครับนี่ ข้อหา ฉุนแล้วก็ตบเอานะพ่อเนาะ
มานี่ก็ผมมาแล้วว่ามา
อืม
เฮ็ดไปมามันมันเฮ็ดทำความสะอาดยี่ยี่แปดชั่วโมงก็ แม่งตายยี่แปดชั่วโมงก็บ่รู้ สี่สี่สิบแปดชั่วโมง
ไปตบ ไปตบเขายังไงพ่อวันนั้น
มาเฮ็ดอยู่คนอยู่บ้านเฮาเองทำความสะอาด
นะ นะเมาหรือยังไงวันนั้นเมาเหรอ
มันก็ต้องเมาทั้งตัวแนวแหล้วนักเลงนะ งานสงกรานต์สงกรานต์เนาะ สงกรานต์จำเนาะมา
<laughs> เออขาใหญ่นะครับอดีตแล้วเนาะ
เออเออแล้ว
มันเป็นอดีตแล้วนะครับอันนี้
นักเลงเขากวางเจอเรื่องตั้งกว่าปีเนี่ย
อ่า
ปีนี้ไปมั่วก็พาไปมั่วทางโน้นสะอาด
ไป
แต่แม่งกว่ามั่วในเซเว่นเด้
ไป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 ก็แมวที่เป็นเฮา
พาพาไปไปมั่วปั๊มปตทได้ไหม
อ่า โอ้
ไม่เอาได้เลยมันเมาหน่อย
เอานี่คืออดีตเล่าให้ฟังนะครับมันคดีมันก็จบไปตั้งนานแล้วแหละพี่น้องครับอ่าประมาณกี่ปีแล้วพ่อประมาณ
อืมงาน ว่า
หกเจ็ดปีหรือยัง
โอ้ยสิบกว่าปีแล้ว
โอ้สิบกว่าปีแล้วนะครับผมก็พูดง่ายๆว่าตบพลาดนะครับเขาเสียชีวิตใช่ไหมพ่อ
ตัวพลาดไม่รู้ตาย
<laughs> ไอ้นั่นก็ใจสอใช่ไหม
ใจสอบมันจะถึงเวลามันจะตายแล้วนี่
<laughs> เออวันนี้ไม่ธรรมดานะนี่
เพราะว่ามันไม่มีตังที่ทำบุญมันก็เลยโดนตัวเอง
ว้าย
อืม
เนี่ยบอก โมแมน
เยี่ยวแดงตัวนี้
อะไรเซียน
โอ้เดี๋ยวจะแม่
มาทางคุณแล้วครับเยี่ยวแดง
เหี่ยวแดง
พอเราไปนี่ไปวันน้อง
ครับ
เออ
ตรงเด้อ
ไปไปหานกพระบาทเลยเนาะ
ไปแล้ว ไปหานกกระวัดแล้วครับ
ไปไปพวกเลยข้าคว้าเลยเพื่อเปิด
มันจะตบ
<laughs>
พะเนียดเลยนะครับ
ไม่ไปดีอ่ะ แม่งเกิดกับประกอบไปโอ้เขาอีอ่ะเขาตัวนั้นแม่โอ้ยตายวันนกู เอาเขาอีหลีไปอีหลีเด้อ
เออ เอา
โอ้
ผ้าผ้าหลุดผ้าหลุดอืม
ย
เอาให้มันกินหน่อยไม่ได้กินนานแล้ว
มันกินกันนะบ้าง แม่เราสัว
ครับก็เซียนเกมนะครับก็มาเอาหิน นะครับหินน้ำไหลสวยนะเซียนเกมเนาะ
เดี๋ยวเม็ดเล็กดี
ครับ
เดี๋ยวไปร่อนอีก
ครับนี่เอาไปร่อนเอาอีก นะครับมันมาตามทานน้ำไหลนะครับ แล้วก็ เซียนเกมก็มาดูนะครับการใส่นกนี่ครับผมใส่ต้นนี้นะครับเจ้าหลบสามนะครับ ก็จะมีคอนคอนเกราะข้างๆพะเนียดนะครับ นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ อ่านั่นพะเนียดนะครับวิธีการใส่ของผมนะครับนี่นี่พะเนียด นะครับพะเนียดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นเห็นกิ่งนี่ไหมครับผมนี่แหละ นะครับกิ่งเนี่ยจะเป็นกิ่งจับของนกนะครับผมนะก็จะมาตรงนี้นะครับ อ่า นี่แหละมาเกาะตรงนี้นะครับคือมันกันพลาดนะครับกันพลาดถ้าเกิด ถ้าเกิดนกลงมาจากข้างบนสูงๆเงี้ยครับคือไม่มีเกาะเลยก็คืออยากให้ลงพะเนียดอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องนี่อย่างเช่นตรงนี้โล่งๆใช่ไหมครับ อ่าสมมติว่านกเกาะอยู่กิ่งนี้ใช่ไหมครับนี่ ครับมันก็จะโล่งใช่ไหมครับก็จะบิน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 มาเหยียบเนี่ยโอ้โหแบบนี้ เปอร์เซ็นต์พลาดสูงมากนะครับ อ่าอย่างน้อยมันก็จะออกจากตรงนี้นะครับหรือมาจากข้างบนอะไรก็แล้วแต่มันต้องมาจับตรงนี้อยู่แล้วครับนี่ ถือว่าสวยนะครับผมเลยถ่ายให้ดูนะครับตรงเนี้ย เนี่ยครับคอนตรงเนี้ยนะครับ อ่าแล้วก็ มันก็จะกระโดดง่ายๆครับตรงนั้นกระโดดลงอย่างนั้นนะครับผมสวยเลยนะครับถือว่าสวยครับกิ่งนี้นะครับ อ่า ก็ไม่มีนกเนาะเซียนเนาะ
โอ้เงียบมากครับ
<laughs> โอ้
นี่ครับไม่ได้นกก็เอาหินนี่แหละ
อ่า อ่าเอาหินแทนนะครับ นี่ อ่ายังไงผมก็จะเอานกลงนะครับพี่น้องครับ
ลมขาหินเนี่ยบ่ได้เลย
ครับผมมาแล้วครับเซียนใหญ่เรา เป็นไงพ่อ
ได้นกต่อ
ฮะ
ได้นกต่อ
สองตัวเลย
สองตัว
อะไรนะ
สองตัว
ไปสองตัว ตัวต่อ
นกต่อต่อต่อ
<laughs> โอ้
ต่อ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 
ไม่มาแน่นอนเราวันนี้เนาะ
ไม่มาน
ครับ ก็เป็นธรรมดาเดี๋ยวยังไงค่อย
เป็นไรมันชินแล้วกับการ
บ่ได้นี่บ่
อืม
อ่าเรามีนัดกันอะไรนะต่อไปนี้เย็นนี้ กินอะไร
จะกินเนื้อวัวหรือจะได้กินเปล่าไม่รู้จะมันดักหนูอยู่นี่ กลัวจะไม่ได้กินนั่นแหละ
<laughs> เออครับเซียนใหญ่แล้วเอ้าก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับก็ถือว่าวันนี้ก็มา หาเซียนใหญ่เรา
ชอบหนู ชอบหนู
นะไม่ได้ออกมาหาเซียนใหญ่นานแล้วนะครับประมาณสองสามอาทิตย์แล้วนะครับก็เลยคิดถึง
ร้อยร้อยร้อยเพราะว่ามันมีหน้าที่มีทีก็ไปเจอกัน
อ่าครับช่วงยุ่งงานด้วยเมื่อกี้นี่
มีทีก็เจอกันอืม
นะครับผมเนาะเอาก็ประมาณ
ต่อไป เรื่อยๆ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลข่าวสำหรับผมกับเซียนใหญ่เอาผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่เนาะ
ครับครับพรุ่งนี้ก็
แล้วก็เซียนเจมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะคุยกันใหม่